คุณผู้ชมครับวันเสาร์นี้ขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยนะครับโตโยต้าลีกครับกับทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี โดยจะออกไปเยือนทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ที่มอมหิดลนะครับช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลถ้วย เล็กที่สุดของประเทศของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ก็ขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ของเราเหลือทรัพยากรใช้งานน้อยพอสมควรนะฮะเพราะว่าขุนพลทีมชาติชุดใหญ่ติดไปประมาณหกคนแล้วก็มีไปเก็บตัวชุดซีเกมอีกประมาณสองคนนะครับ ทำให้เท่าที่เหลือเนี่ยซ้อมโดยจำนวนจำกัดนะครับแต่ว่ายังไงฟุตบอลถ้วยนี้ก็เป็นในเรื่องของการ rotation อยู่แล้วนะครับยอกก้าสลาวิซ่ายูคานาวิชจะให้โอกาสผู้เล่นดาวรุ่งได้มีโอกาสโชว์ผลงานโชว์ฝีเท้านะฮะ คุณผู้ชมครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโค้ชพลชมชื่นนะฮะผู้ช่วยสตาฟโค้ชของเราก็ได้เดินทางไป scout ทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี ซึ่งทีมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปฟังโค้ชพลกันดีกว่าครับ
ก็ต้องบอกว่าระดับของเขาครับถึงจะดูว่าเขาเล่นอยู่ในดิวิชั่นสองนะครับแต่จริงๆแล้วด้วยคุณภาพของอ่าทีมที่เราดูว่าเราอาจจะเหนือกว่าเยอะแต่ว่า เราเราคงไม่มองข้ามเข้าไปนะครับซึ่งคู่ต่อสู้ทุกทีมเนี่ยเวลาเจอกับเราเนี่ยต้องบอกว่า เขามีความมุ่งมั่นที่จะเล่นกับทีมใหญ่ๆโดยเฉพาะ เราอยู่ในทีมอ่าไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งปีที่แล้วเราได้แชมป์ด้วยแล้วก็เขาคงมีความมุ่งมั่นและมีความทะเยอทะยานที่จะ หวังที่จะเล่นให้ดีที่สุดแต่ผลของการแข่งขันเนี่ยเราต้องมองว่าเราก็ต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดในขณะที่ผู้เล่นทีมชาติเรา
ครับ
นะครับออกไปรับใช้ชาตินะครับแล้วก็มีชุดซีเกมอีก นะครับซึ่งผู้เล่นตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในทีมค่อนข้างน้อยนะครับมีอย่างจำกัดแล้วก็เวลาค่อนข้างจะใกล้และกระชั้นต่อการที่จะเตรียมทีม ให้ให้ให้สมบูรณ์นะครับนั้นเราก็คงต้องไป ศึกษาคู่ต่อสู้ สิ่งที่เห็นก็คือว่าคุณภาพของทีมเขาใช้ได้นะครับการครอบครองบอลดีเทคนิคหลายคนก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าคุณภาพของทีมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเราแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดเราเตรียมตัวอย่างปกติเราคิดว่าเราคงผ่านเกมนี้ไปได้นะครับ
ครับ เรื่องสนามอะครับ เตะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยอะครับ
ครับ
สภาพอากาศ สภาพสนามจะเป็นปัญหาไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเด็กเราที่มีประสบการณ์ในการเล่นเนี่ยจะ control เกมได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราคงไม่ใช้ร่างกายที่จะต้องไปวิ่งในสภาพอากาศที่มันค่อนข้างร้อนนะครับเราใช้วิธีการก็คือการครอบครองบอลให้ให้ฟุตบอลวิ่งเยอะๆ นะครับแล้วก็สร้างโอกาสให้จบแล้วก็จบด้วยคุณภาพในการได้ประตูจะเป็นความมุ่งมั่นที่เด็กคงจะต้องสร้างผลงานจากปีที่แล้วที่เราพลาดหวังไปนะครับ
ครับ ก็ต้องใช้ทรัพยากรของผู้เล่นเท่าที่มีอยู่ ณ ตอนนี้
ใช่ครับ
ผ่านไปให้ได้
ผมผมคิดว่าโค้ชคงเลือกใช้บริการของผู้เล่นที่อ่าต้องบอกว่ามีความพร้อม แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะเล่นแล้วก็อาจจะ หยุดใช้บริการผู้เล่นหลักที่ตรากตรำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เกมหนักมาจาก เอ เอฟ ซี นะครับ
คุณผู้ชมครับต้องให้เครดิตทีมกรุงธนบุรี เอฟ ซี นะฮะถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างดิวิชั่นกันแต่อย่างที่โค้ชพลบอกนะครับเวลาเขาเจอทีมใหญ่เขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองทำให้การแข่งขันในทีมหรือมาตรฐานของทีมเขาอาจจะยกระดับขึ้นทำให้สู้กับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราได้อย่างสูสีนะฮะแต่ยังไงแล้วนะครับด้วยประสบการณ์และก็ด้วยทีมเวิร์กของ เอส ซี จี Muangthong United คิดว่าเกมนัดนี้นะฮะจะเป็นเกมที่สนุกและขุนพลผยองของเราจะโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มร้อยและก็ผลงานดีกว่าในนัดที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอนยังไงก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเราไปให้กำลังใจนักเตะ
ที่สนามมมหิดลกันเยอะๆนะครับ เตะช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ